อ๋อสวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่ช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่เกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผมไปเลยครับผมไม่ต้องรีรอ นะไปเล่นกันเลยดีกว่าวันนี้เกมเยอะเสียด้วย ไปเลย ก็มาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกม Roblox เลยนะครับผมโอ้โหไม่รีรอหรอกมาเลยเล่นเลยช่วงนี้ฉันรีบ <laughs> ฉันลุยอย่างเดียวละช่วงเนี้ยลุยกระจายลุยกระจุย ลุยอย่างเดียวช่วงเนี้ย ลุยกระจายลุยกระจุย <laughs> ไป ด่าอะไร นี่ดิฟันโล่ดิฮอไม่ฟันกันเลย ฮอเกมอะไรวะเนี่ย แฮ่เขาวงกต เอาละครับเราอยู่ในเขาวงกตนะฮะตอนนี้เราจะไปเขาวงกตยังไงฮะน้องๆทางไหนทางนี้ทางนี้ดิ ทางนี้ได้เปล่าเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ฉันหลงเหรอ เฮ้ยเหมือนฉันจะหลงละ ฉันต้องกลับไปอ่ะหาเด็กๆฉันต้องกลับไปเร็ว เร็วทางนี้ สิแล้วแล้ว เฮ้ยฉันไปทางไหนได้ต่อ นั่นไง เราเจอทางแล้วแหละ ไปได้ไหมไปได้ไหม เฮ้ย ไปได้ นี่ไงข้างหน้าเรา ข้างหน้าเราชนะแล้วใช่ไหมเร็วเขาวงกตเขาวงกตเขาวงกต เขาวงกตเขาวงกตเขาวงกตเฮ้ยทำไมออกไปไม่ได้ล่ะ เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเอาติดติดเกือบแล้ว เร็วเราจะชนะแล้วอ้วน อ้วนแล้วแล้วแล้วไปแล้วแหละ เย้ เขาวงกตสุดแสนทรหด อาจังอาจังอาจังยอกยอกยอกไอ้ยอกยอกยอกจัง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 เต้นเป็นจ้าจริงจาไปเลย <laughs> ฉันว่าน่าจะกระโดดแล้วนะ มาแล้วแหละกระโดดพิฆาตใช่ไหมหรือยังไงกระโดดเอา กระโดด ไปแล้วแหละชื่อ เฮ้ยเฮ้ยฉันลืมไป ฉันลืมไปโธ่ นี่ไงหุยอะไรอ่ะโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้วนเองอ้วนมาแล้วเฮ้ยโอ้ เฮ้ยไม่ได้สิอ้วนอย่า อย่า โห ยากนะเนี่ย ยากจังเลยเฮ้ยครู ตากันเป็นแถว <laughs> โคตรยากเลยโอ้ยกระโดดอะไรเนี่ยยากจริงๆเลยมามามาตั้งใจหน่อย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 มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทางไหน ทางไหนเอาทางนี้ ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมันต้องอ้วนดิเรามันเซียนด่านกระโดดอยู่แล้วใช่อ้วนไหมใช่อ้วนไหม เหมือนจะใช่ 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 เหมือนจะใช่ใช่ไหม ตรงนี้ก่อนเหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่ มัวหิบหายเลยโอ้เกือบชนะแล้ว จบแล้วเริ่มใหม่หมดเลยโอ้โห อะไรเนี่ยอ้วนเหมือนจะใช่โอ้โห โอ้โหสวยเลยเอ้า โอ้เสียดายจริงเลยอ่ะเมื่อกี้จะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว ใจเย็นอ้วนมาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเรามีประสบการณ์แล้วต้องเอาจริงโชว์น้องๆหน่อยเร็วอ้วน โอ้เด็กๆหน่อยฮะ ได้เลยมาแล้วฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยกระโดดสิ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะมาเลยมาแล้วโหยยากจริงๆเลย โคตรยากอ่ะ อ๋อฉันเห็นแล้วทางอ่ะ เฮ้ยนั่นมันใครน่ะ เฮ้ยโหมันจบได้ไงเนี่ย จบแล้วเหรอโอ้โห สนุกที่หนึ่งอยู่ดีแหละ <laughs> ไม่เป็นไรโอ้ยากจริงเด็กยังไม่ผ่านกันเลยไปแล้วเราสีน้ำเงินลุยไป ปาระเบิดใส่มันเร็วมาแล้วโอ้ยหลบ เฮ้ย อีสีแดงเหรอห้าวเหรอปาใส่ไม้ตัวนั้นน่ะ นั่นแหละไอตัวนี้แหละ บึ้มนี่แหละตัวนี้แหละนั่นแหละ โยนใส่มันโยนใส่มันเฮ้ย เร็วไอตัวเนี้ยมันยืนเฉยเนี่ย เฮ้ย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 หลบหลบหลบมันมาแล้วระเบิดเฮ้ยหลบหน่อย นี่แหละกำลังดีโห หลบหลบหลบโอ้ย ระเบิดเต็มไปหมดเลยนี่ตรงนี้แหละดูฟ้านี่กำลังได้ไหม ได้ดิ ไม่โดนล่ะ โดนหน่อยแล้วโดนแล้วปึ้มเฮ้ยแต่มันไม่ตายอ่ะ ปาไปแล้ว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  ฮ่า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 ระเบิดไปแล้วหนึ่ง เหลือคนหนึ่งหลบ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  ไอคนนั้นแหละเสร็จฉันกำลังดีกำลังกิ้งโอ้โห ไอ้น้องกระโปรงนี่แหละไอ้น้องกระโปรงน้องกระโปรงดอน ชึบเอามัวแล้วไอ้อ้วนปาระเบิดมัว สวัสดีจ้าตรงนี้แล้วกันนะนี่ อ่ะเฮ้ยโห เฮ้ยเลือดเราก็ลดดิ กำลังดี โอ้ย โดนไหม นั่นแหละสวยงามไปแล้วตัวนี้อยู่เฉยๆเนี่ย นั่นแหละไปแล้วแหละโดน เฮ้ยอย่าปาโม่กันสิเฮ้ยเฮ้ยระเบิด ปาไป นั่นแหละ ย้อยไปเลยตรงๆบึ้ม ได้ไหมนั่นนะของฉันน่ะ ไม่โดนอ่ะอุ้ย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  นี่ตรงนี้แหละโดนเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไร มาใส่ฉันเลยแหละมาครับผมด่านนี้เขาให้ทำอะไรยังไง เตรียม ทำอะไร คืออะไรยังไง เฮ้ยระวังเหรอตกหลุมระวังตกหลุมสีเขียวเราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะ กับอุปสรรคนี้ เกมวัดดวงชัดๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละเฮ้ยเกือบโอ้ ระวังนะครับผมพื้นมันกำลังจะไหม้นะฮะ พื้นกำลังจะไหม้ พื้นกำลังจะไหม้ เฮ้ยปืนฉันโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยอุ้ยคิดว่ากระโดดไม่ได้ พื้นกำลังจะไหม้ อยู่เฉยๆดูสิแฮะไม่ต้องทำอะไรเลยแหละแฮะ แฮะแฮะวิ่งกันไปเถอะ จะไม่ต้องวิ่งทำแรงนั้นแหละอยู่เฉยๆสิอ้วน ฟันหล่อให้มันวิ่งกันไปเถอะ อ้วนไม่ต้องวิ่งงานไงอ้วนไม่ต้องวิ่งอ้วนไม่ต้องวิ่งอ้อ มา หวดเลยมาเลยหวดกันมา มาเลย หวดหวดครับยกพวกตีกันหรือไงอ๋อให้ตีนี่เข้าไปฝั่งมันตีไปแล้ว อาชึบโอ้เด้งไปแล้ว อาชึบ อาชึบ โอ้โห อาชึบเฮ้ยหลบสิฮ่าฮ่างางครับงาง อาชึบ งางอาชึบโอ้ย หวดโอ้โหหวดไปแล้วฝั่งนู้นไปเลยต้องหวดมันหวดไปฝั่งไหนอะ มันให้หวดไปตรงนู้นนี่นะ <laughs> ฉันหวดมั่วนี่นะหนูหวดไปตรงนู้น ชึบ นี่อ๋อให้หวดเอาแต้มนี่โอ้โคตรมั่วเลย <laughs> หวดฝั่งนี้นี่เองเลย โอ้ย เทิม เร็วไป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  โอ้โหเป็นไงบ้างของเรา หวดอาจารย์ ขาสโลทึม โอ้ย ทึม10ไปเลย10 10เอา10ชึบ ชึบ งางวู้สองลูกเลยเหรอไปไหนวะ ทึม เย้ สีแดงชนะแน่เลยเย้จักจักจักตึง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  ตึงตึงตึงจะจะตึงตึงตึงจะจะจะตึงตึงตึงไม้นี้ให้ทำอะไรหวดเหรอ หวดลูกโป่งหรืออะไร มันให้หวดอะไรหวดลูกโป่งเหรอ หวดดิหวดเพิบ อ๋อมันให้ฟาดเหรอ ฟาดฟึบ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 ลูกโป่งลูกโป่งฟาดฟาดฟาด ฟาดฟาด ฟาดหมดแหละฟาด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 แล้ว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 เฮ้ยของฉันมันไม่ใช่ของแก แล้ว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 เฮ้ยนี่ไงตรงนี้เต็มเลย ตรงนี้เต็มเลยหวดดิหวดเข้าไปหวดอะไรหวดหมดแหละลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งแตก ของขวัญมานี่แล้วอ้วนอ้วนอ้วนตุ๊กตา หวดอย่างเดียวเลยหวดหวด หวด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 ไปสิหวดฟาด ฟาด ฟาดเฮ้ย ฟาดเฮ้ยตรงนี้เต็มเลยฟาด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 โอ้โหได้อันเดียวโอ้ ฟาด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  ฟาดฟาดเร็ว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  ฟาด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  ตุ๊กตาตุ๊กตาฮ่าฮ่า แต่ว่าฉันอยู่เฉยๆแล้วก็ฟาดดีกว่ามั้งกูจะได้เยอะกว่าเยอะเลยตรงนี้แหละเร็วอ้วนฮ่าฮ่าเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มาให้อ้วนฟาดหน่อยหล่นมา หวดหวดหวด มีอะไรอีกไหม มาแล้วตุ๊กตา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 ไม่เอาลูกโป่งดีกว่า ลูกโป่ง มา ยังไงอ้วนแน่เลยอ้วนเปล่าอ้วนเปล่าอ้วนเปล่าจะใครล่ะ โอ้อ้วนที่หกเฉยเลย